ครับวันนี้ไอซ์นะครับก็จะมาพูดถึงคุณสมบัติและก็สเปคของโดรนรุ่น T100 นะครับอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่เราสังเกตเห็นถึงความแตกต่างนะครับระหว่างโดรนตัวอื่นนะครับก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่เป็น Vision Sensor นะครับที่มีกล้องด้านบนเรดาร์นะครับตัวนี้ก็ประมวลผลด้วยภาพเป็น AI นะครับแล้วก็ตรวจจับติดตามตำแหน่งของอุปสรรค แล้วก็วัตถุกันชน ก็จะมีความจำเก็บไว้ข้างในนะครับถ้ามาบินซ้ำที่จุดเดิมก็จะมีการคิดและก็คำนวณค้นหาเส้นทางที่จะหลบหลีกเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานได้นะครับครับ ต่อมานะครับก็จะขออนุญาตกางลำนะครับ เพราะว่า มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ ก็จะกางให้ดูนะครับ ส่วนใครที่สงสัยในเรื่องของขนาดโดรนนะครับ เราก็จะมีการทำคลิปที่ ระบุขนาด dimension ของโดรนตัวเจ้า T100 ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะไม่ได้พูดถึงขนาดนะครับ เราจะมาเจาะเรื่องสเปค แล้วก็คุณสมบัติอุปกรณ์ แล้วก็เซ็นเซอร์ แล้วก็เรดาร์ต่างๆนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ เจ้าตัวเลเซอร์ที่เป็นเรดาร์สแกนนะครับ ใช้เลเซอร์ในการตรวจจับวัตถุนะครับ ก็จะทำให้การ detect ตรวจจับเจอวัตถุในการป้องกันการชนได้เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับทำงานร่วมกับตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นระบบเดิมนะครับ ที่ใช้คลื่นความถี่ระบบโซน่านะครับในการสแกน แสงรวมกับคลื่นความถี่วิทยุนะครับทำงานร่วมกันเพื่อเสริมขีดความสามารถของโดรน T100 ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความอัจฉริยะในรุ่น T100 นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงขุมกำลังในการขับเคลื่อนนะครับทำให้ตัวโดรนที่มีน้ำหนักมากกว่า 150 กิโลบินขึ้นได้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่องมอเตอร์นะครับจำนวน kV นะครับ มอเตอร์ของ T100 นะครับ อยู่ที่ 60 kV นะครับ ใช้มอเตอร์ 15560 มาพร้อมกับใบพัดนะครับ ที่มีความยาวถึง 62 นิ้ว ในการทรงตัวเสริมประสิทธิภาพด้วยวัสดุที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้การบินนิ่มนวลขึ้น ลดการสึกกร่อนของลูกปืนนะครับ และทำให้อุณหภูมิของมอเตอร์สะสมน้อยลงอีกด้วยนะครับครับเรามาดูในส่วนของ Speed Controller กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวแปลงไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ส่งไฟมาเข้าสู่มอเตอร์หลักนะครับ เขาเรียกว่า ESC นะครับ ออกแบบมาเป็น twin เลยนะครับ twin ESC คู่นะครับ ตัวนี้นะครับข้อดีก็คือสามารถทนน้ำนะครับ ทนแดดทนฝนนะครับ แล้วก็ทนละอองน้ำยาได้เป็นอย่างดีนะครับ ออกแบบมาให้มีความสวยงาม แล้วก็มี sink ระบายความร้อนทั้งด้านหน้าและก็ด้านใน สามารถทำงานได้ต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโดรนที่เหมาะสมกับการใช้งานได้อย่างหนักเป็นอย่างดีแน่นอน ปลอดภัยแน่นอนครับ ด้วยกล้องระบบ Ultra Wide นะครับ ไม่มีการใช้ระบบ gimbal ในการก้มเงยนะครับ ก็ลดการสึกหรอและลดการชำรุดนะครับ ก็ทำให้ทุกท่านใช้งานเจ้าตัว กล้องนะครับที่ built-in มากับในรุ่น T100 ได้อย่างสบายใจนะครับ เสริมความแม่นยำด้วยเรดาร์ด้านล่างนะครับ ใช้เกาะบินตามไหล่เขาบินตาม terrain นะครับ รักษาระดับความสูงนะครับ ให้มีความแม่นยำตามระยะความสูงที่เราได้ตั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเรดาร์ terrain ที่เกาะอยู่และก็ติดตั้งอยู่บนด้านใต้ของเจ้าตัวโดรน T100 นั่นเอง DJI ติดตั้งไฟสปอตไลท์ด้านหน้าอัจฉริยะนะครับ เสริมขีดความสามารถในการทำงานได้ในเวลากลางคืนได้เป็นอย่างดีนะครับ พร้อมเลนส์ขยายนะครับ เพื่อเสริมความสว่างทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็น และการทำงานของโดรน T100 ในเวลากลางคืนได้เป็นอย่างดี มีการติดตั้งชุดไฟ LED เสริมด้านล่างนะครับ อยู่ด้านใต้ของไฟ LED หลักถึง 2 ชุดนะครับทำให้ เวลาขึ้นลงนะครับ นักบินสามารถมองเห็นทัศนวิสัยพื้นที่ได้อย่างชัดเจน เรื่องของปั๊มน้ำเข้าไปเลยนะครับ ปั๊มน้ำคู่นะครับ2หัวเดิมจากโรงงานนะครับ สามารถฉีดพ่นสารน้ำได้ 30 ลิตรต่อนาทีนะครับ แต่ถ้าแต่งหัวเจ็ตเพิ่ม 2 หัวจะสามารถพ่นได้ 40 ลิตรต่อนาทีนะครับ ปั๊มน้ำเป็นระบบหอยโข่งนะครับ เป็นใบพัดหอยโข่ง ห้องปั๊มใหญ่ขึ้นนะครับ และอุปกรณ์ส่วนมากเป็นพลาสติกผสมไฟเบอร์กลาสนะครับทำให้วัสดุมีความคงทนต่อสารเคมีนะครับ แล้วก็ทนการกัดกร่อนของน้ำยามากยิ่งขึ้นนะครับขั้วแบตเตอรี่นะครับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นลักษณะขั้วที่มีความใหญ่และก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ทนต่อการเสียบเข้าแล้วก็เสียบออกนะครับเหมาะสมกับการรองรับกับแบตเตอรี่ที่มีขนาดความจุถึง 41,000 มิลลิแอมป์ T100 มาพร้อมถังบรรจุน้ำยาได้สูงสุด 100 ลิตร ติดตั้งพร้อมกับเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำรุ่นใหม่ทำให้เสริมประสิทธิภาพการวัดระดับน้ำขณะที่ใช้งานได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น T100 มาพร้อมกิ๊บล็อกโดรนอัจฉริยะสามารถปลดไวได้เพียง 1 วินาที รีโมทอัจฉริยะ RC Plus 2 รุ่นใหม่ทำให้การประมวลผลเร็วและแรงขึ้น ทำงานต่อเนื่องได้ตลอดวัน ไม่มีเรื่องของความร้อนเข้ามาเป็นอุปสรรค ทำงานได้แม่นยำขึ้น และแถมยังน้ำหนักเบามากยิ่งขึ้น ทำให้การพกพาและขนย้ายสะดวกได้ตลอดวัน และที่ขาดไม่ได้ก็คือถังหว่านในรูปแบบใหม่ มีระบบเกลียวหมุน feed ปุ๋ย feed เมล็ดพันธุ์ได้อย่างไม่ติดขัดนะครับ พื้นที่บรรจุได้สูงสุด 150 ลิตร หรือน้ำหนัก 100 กิโลนะครับ ซึ่งตัวนี้เองก็จะมาเสริมขีดความสามารถในการทำงานทางด้านการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว การหว่านปุ๋ยเม็ด การหว่านปุ๋ยเคมี หรือการหว่านอาหารสัตว์ในฟาร์มปศุสัตว์ได้เป็นอย่างดี และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ T100 จาก DJI วันนี้นะครับไอซ์ก็มารีวิวผลิตภัณฑ์ใหม่จาก DJI นะครับที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะครับสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็กำลังจะตัดสินใจเลือกโดรนดีๆสักหนึ่งลำนะครับรองรับพืชสวนรองรับนาแปลงใหญ่ได้เป็นอย่างดีนะครับก็คงหนีไม่พ้นรุ่น T100 นะครับและวันนี้ก็ท่านใดที่สนใจโดรนเกษตรนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาใน inbox นะครับหรือติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรนะครับที่ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ แล้วก็มีช่องทางการติดต่อทั้ง LINE แอดนะครับ แล้วก็ TikTok นะครับของช่างเหน่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่มีโดรนเก่านะครับนำมา turn แลกเปลี่ยนเป็นโดรนใหม่นะครับ เพื่อประหยัดงบประมาณไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ สามารถส่งรูปโดรนเก่านะครับ เข้ามาใน inbox เพื่อให้ทางแอดมินได้ทำการประเมินราคา แล้วก็ได้ทำการพูดคุยถึงสเปคโดรนตัวใหม่นะครับ เพื่อเปรียบเทียบประกอบการตัดสินใจนะครับ เราก็ยินดีรับซื้อรับ turn ได้ทุกรุ่นทุกราคากันเลยนะครับสำหรับวันนี้ไอซ์นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่คลิปต่อไปจะนำข้อมูลอะไรดีๆ มาเล่าสู่กันฟังติดตามชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับ